สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันกับรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนครับวันนี้พบกันกับผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำก็มาพร้อมกับเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจกันนะครับเราจะมาเริ่มกันที่ช่วงแรกของเรากันก่อนในช่วงสาระน่ารู้ครับ สาระน่ารู้วันนี้ของเรานะครับสาระแรกจะเริ่มกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับทางด้านของนายรัศมีจิตธรรมกงสุลใหญ่ในนครนิวยอร์กได้จัดเลี้ยงสังสรรค์ประจำปีขึ้นครับที่บ้านพักกงสุลใหญ่ในรัฐควีนส์นิวยอร์กโดยงานนี้ได้มีการเชิญนายกสมาคมประธานชมรมนักธุรกิจและก็สื่อมวลชนเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งนะครับอาทินางสุจิตราปาลีวงศ์ประธานศูนย์วัฒนธรรมแห่งรัฐนิวยอร์กนายพิสิทธิ์จรูญศรีสวัสดิ์นายกสมาคมร้านอาหารไทยแห่งรัฐนิวยอร์กและนอกจากนี้เองครับก็ยังมีแต่ด้านของนายชัยณรงค์โสพลพงศ์อดีตนักปั่นจักรยานทีมชาติไทยที่โด่งดังก็ได้ให้เกียรติมาร่วมงานดังกล่าวด้วยซึ่งก็ต้องบอกว่าบรรยากาศก็เป็นที่น่าประทับใจของทุกคนที่ไปร่วมงานกันนั่นเองครับมาต่อกันที่สาระที่2กันบ้างนะครับกลับมากันที่ประเทศไทยครับครั้งนี้คุณโจกิ่งเพชรบุญยงครับทีมงานของรายการเราก็ได้ไปร่วมปฏิบัติธรรมและก็สวดมนต์ข้ามปีเอาบุญมาฝากสำหรับแฟนๆรายการทุกคนนะครับณศูนย์ปฏิบัติธรรมวิริยธรรมโมซอยสุดใจนิมิตใหม่เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครครับโดยก็งานนี้ก็มีผู้ที่ไปร่วมปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมากครับโดยการปฏิบัติธรรมที่นี่ก็เคร่งครัดมากนะครับต้องตื่นกันตั้งแต่เวลา 3:30 น.และที่สำคัญก็คือบอกว่าห้ามพูดคุยรวมถึงห้ามใช้เครื่องมือสื่อสารด้วยนะครับและที่น่าดีใจมากกว่านั้นก็คือเห็นคนรุ่นใหม่มาปฏิบัติธรรมมากขึ้นเรื่อยๆด้วยก็ถือว่าเป็นบุญดีๆที่คุณโจกิ่งเพชรบุญยงนำมาฝากเรากันในวันนี้นั่นเองนะครับและนั่นก็เป็นแค่เพียงช่วงแรกของเราเท่านั้นนะครับช่วงต่อไปพบกับช่วงสัมภาษณ์พิเศษและนาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะที่ฉันอยู่กับนาวากาศตรีนายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัฒน์ค่ะท่านเป็นอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพที่กระทรวง สาธารณสุขค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะอยากจะให้ท่านเล่าเกี่ยวกับว่า รับผิดชอบแล้วก็เกี่ยวกับด้านใดบ้างคะท่าน
ครับสำหรับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ เป็นกรมที่ดูแล นะครับเกี่ยวกับระบบบริการสุขภาพ
ค่ะ
แล้วก็สุขภาพภาคประชาชนนะครับเป็นการดูแลให้เขาได้รับการบริการที่มีมาตรฐานนะครับแล้วก็สามารถเชื่อถือแล้วก็ไว้วางใจในกระบวนการบริการสุขภาพตรงนี้ได้
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนะครับเราก็ยังดูแลในเรื่องของ เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์นะครับเรื่องของอาคารสถานที่ที่ให้บริการและที่สำคัญก็คือในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพนะครับให้ประชาชนได้รับการส่งเสริมสุขภาพเพื่อเป็นแนวทางในการที่จะป้องกันโรคต่างๆได้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วก็ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับนวดแผนไทยสปาไทยอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวข้องยังไงบ้างคะท่าน
ครับสำหรับเรื่องของการนวดไทยนะครับหรือสปาไทยเนี่ยนะครับเราก็เป็น หน่วยงานที่ทำหน้าที่ รับรองนะครับมาตรฐานนะครับในการให้บริการเรื่องนวดไทยแล้วก็เรื่องสปาโดยเรามีการรับรองหลักสูตรนะครับ
ค่ะ
ที่จะให้บริการทางด้านนวดไทยแล้วก็การฝึกอบรมบุคลากรนะครับที่จะให้บริการและที่สำคัญที่สุดก็คือเราทำการรับรองมาตรฐานนะครับของสถาน ที่ที่ให้บริการทางด้านนวดและก็สปาไทยครับ
ค่ะแล้วผลงานในต่างประเทศนะคะท่านไปประเทศไหนมาบ้างคะ
ครับสำหรับ การ ดูแลสถานประกอบการที่ต่างประเทศนะครับขณะนี้ก็มีไปที่ประเทศเยอรมันนะครับเยอรมนีแล้วก็
ค่ะ
ออสเตรียนะครับอิตาลีนะครับ ส่วนของเอเชียก็จะมีที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีที่ออสเตรเลียนะครับประมาณ 5-6 ประเทศด้วยกันนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการไปพัฒนาบุคลากรนะครับแล้วก็ดูมาตรฐานของสถานประกอบการเหล่านี้ว่ามีมาตรฐานไหมนะครับ
ค่ะก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจของชาวไทยของเราเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าตอนนี้นวดแผนไทยแล้วก็สปาของไทยนะคะเป็นที่นิยมอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางรายการต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะลาท่านผู้ชมด้วยค่ะ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ในคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนานั้นท่านเน้นเรื่องการให้มาก พระพุทธองค์เคยตรัสเอาไว้ว่าทาทามาโนปิโยโหติ แปลว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ทำไมผู้ให้จึงเป็นที่รัก ก็เพราะว่าการให้นั้น คิดจะให้ก็มีความสุข ขณะให้ออกไปเราก็มีความสุข ผู้รับเขาก็มีความสุข ครั้นได้ให้ไปเรียบร้อยแล้ว เรามาหวนระลึกนึกถึงการให้ที่เราได้ให้ออกไป ก็เป็นกิจกรรมที่นำมาซึ่งความสุข ฉะนั้นเราอาจจะให้จบไปแล้ว แต่หวนระลึกนึกถึงการให้ของเรา เราก็ปรีเปรมอิ่มเอมใจที่เราได้บำเพ็ญตนเป็นผู้ให้ ฉะนั้นการให้จึงมีความสุขในสามกาละ นั่นคือก่อนให้ก็มีความสุข ขณะให้ก็มีความสุข ให้ไปแล้วก็ยังคงมีความสุข ถ้าเราเป็นผู้ให้เราจะกลายเป็นบุคคลที่มีแต่ความสุข และเหนืออื่นใดเราจะกลายเป็นที่รักของคนรอบข้างเรา ใครอยากเป็นที่รักของใครต่อใคร ก็ขอให้บำเพ็ญตนเป็นบุคคลแห่งการให้
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellent in Quality Excellent in Services
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
คือเราทำต่างๆเนี่ยกรมการกงสุลอาจจะเรียนว่าเราก็ได้รับรางวัลบริการดีเด่นมาตลอด
ตลอดเลยผมจำได้ตั้งแต่มา
เวลา
ทำงานทำข่าวที่กระทรวงนี่โอ้โห
ครับ
เป็น30 ปีแล้วนะฮะ
และผมขอส่งท้ายนิดหนึ่งนะครับเพื่อ ความเข้าใจที่ดีและความมั่นใจของท่านที่มาทำพาสปอร์ต
ครับ
ขอใช้คำว่าพาสปอร์ต
ครับ
ผมแนะนำเลยว่าให้ท่านใช้ไปรษณีย์
ครับ
ท่านไม่ต้องมาสองครั้ง
ครับ
ท่านมาครั้งเดียว แล้วก็ท่านใช้บริการไปรษณีย์ ท่านบริการไปรษณีย์ดีอย่างไรนะครับหนึ่งท่านไม่ต้องมาครั้งที่สอง
ครับ
ท่านมาครั้งแรกท่านก็เห็นแล้วว่าจอดรถก็ยาก เวลาก็เสียเยอะ
ครับ
ค่าทางด่วนค่าน้ำมันนะครับหงุดหงิดที่จอดรถมานั่งรอเข้าคิว
ครับ
ท่านหมดไป1เช้ากับพาสปอร์ต1เล่ม
แต่คนเขากลัวว่าบางทีอาจจะหาย
พาสปอร์ตนี่นะครับถ้าท่านมาทำวันจันทร์
ครับ
รับทางไปรษณีย์วันศุกร์ได้แน่นอน
ครับ
แล้วท่าน เช็คได้ด้วยว่าตอนนี้พาสปอร์ตท่านอยู่ที่ไหน
ครับ
นะครับสมมุติว่า วันพฤหัสแล้วเนี่ย ท่านถามว่าตัวเองว่าจะมั่นใจได้ไหมว่า พาสปอร์ตท่านจะมาวันศุกร์
ครับ
ท่านเข้าไปอินเทอร์เน็ตเช็คได้เลย แล้ว ไปรษณีย์จะมีคำตอบให้ท่านเลยว่าพาสปอร์ตท่านมาแน่ ในวันพรุ่งนี้ แล้วก็เรามีการประกันนะครับ
ครับ
ถ้าพาสปอร์ตท่านหายทางไปรษณีย์ ท่านมาทำใหม่ได้ฟรี
ครับ
ท่านมารับเองกลางทางหล่นหายมาทำใหม่เสียตังค์นะ
ครับ
และเสียเวลาด้วย
แต่ถ้าระบบไปรษณีย์หายทำให้ใหม่ฟรี
ครับ ข้อดีคืออะไรนะท่านรับทางไปรษณีย์เนี่ย ท่านไม่ต้องเอาหลักฐานต่างๆมา
ครับ
เพราะว่าเวลาท่านมารับพาสปอร์ตเนี่ยนอกจากเสียเวลาที่ผมกล่าวแล้วนะ
ครับ
ท่านต้องเอาบัตรประชาชนมา
ครับ
รับแทนคนอื่นต้องเอาบัตรประชาชนของคนนั้นมาด้วย
ครับ
ต้องมาให้เขาถ่ายรูปว่าท่านเป็นผู้รับจริง
ครับ
ท่านต้องเซ็นชื่อเวลาท่านมารับเนี่ยเราถ่ายรูปท่านไว้หมดนะฮะ
ครับครับ
ยุ่งยากทีเดียวแล้วก็ท่านเกิดลืมไปสักอย่างหนึ่งท่านต้องกลับไปใหม่หรือนั่งรอให้อีกคนหนึ่งเอามา
ครับ
เราไม่รับดูสำเนานะฮะเพราะว่า
ต้องเป็นบัตรตัวจริง
พาสปอร์ตเป็นเอกสารเดินทางที่สำคัญ
ครับ
เราไม่ให้ท่าน มั่วเรียกว่าง่ายๆ
ไม่เอาสำเนามารับต้องบัตรประชาชน
คือเราไม่มั่วท่านก็มั่วไม่ได้
ครับ
ยุ่งยากฮะ
ครับ
ยุ่งยาก แล้วผมไปสังเกตดูเนี่ยไม่เคยมีใครมารับพาสปอร์ตในตอนเช้าได้ภายในเวลา1 ชั่วโมง เพราะคิวยาว
ครับ
เพราะผมขอแนะนำเลย
ครับ
มาครั้งเดียวแล้วนอนรออยู่ที่บ้านยกเว้นท่านมีความจำเป็นเร่งด่วน
ครับ
นะครับแต่ก็เรียนว่าอย่างนี้ต่อไปท่านมีความจำเป็นเร่งด่วนเรากำลังคุยกับไปรษณีย์
ครับ
ว่าเมื่อเราผลิตเสร็จแล้วเนี่ย เรากำลังจะคิดอย่างไร ให้ท่านได้รับเร็วขึ้น
ส่งไปรษณีย์เร่งด่วน
แต่ว่าแน่นอนอันนี้ถ้าท่านเร่งด่วน
3 วันได้เหมือนกัน
ท่านต้องจ่ายค่าไปรษณีย์นะครับ
ครับ
ไม่ใช่จ่ายเงินพิเศษให้กรมการกงสุล
จ่ายเป็นบริการเร่งด่วน
อันเนี้ย ครับอันเนี้ยเรากำลังคุยกันอยู่ซึ่งมีความเป็นไปได้สูง
บริการ
นะครับ คือเราต้องบริการให้ท่านพัฒนาบริการ
ผมว่าถ้าตีเป็นค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันเข้ามาผมว่าคุ้มนะไปรษณีย์ด่วน
คุ้ม ผมคิดง่ายๆเลยนะครับท่านตอนนี้ท่านรับทางไปรษณีย์40 บาท
ครับ
ท่านมาจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ครับ
ขับรถยนต์มา ถึงกรมการกงสุลท่านเสียเงิน240 บาท
ครับ
นี่ผมคำนวณแล้วนะ
ครับ
อนุสาวรีย์ชัยมาเนี่ย
ครับ
กลับไปเนี่ยไม่เสียค่าจอดรถนะฮะ
ครับ
240 บาทยังไม่นับเวลาที่ท่านเสีย6 เท่าแล้ว
ครับ
แล้วไหนเกิดท่านลืมนู่นลืมนี่เจ้าหน้าที่ไม่ยอมนะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ไม่มีทางยอมที่จะให้พาสปอร์ตท่านไปโดยที่ท่านไม่แสดงหลักฐานว่าเป็นตัวท่าน
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าช่วยรับทางไปรษณีย์นี่จะ
ดี
ไม่ใช่จะช่วยท่านคนเดียวนะช่วยชาติด้วย
ครับ
ประหยัด นะครับ
แล้วก็ไปอุดหนุนบริการไปรษณีย์ด้วยทางหนึ่ง
ก็ ช่วยกันแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเพื่อความสะดวกของท่านเอง
คือเรียกว่า แต่ว่าเราสะดวกสำหรับ คนที่มาทำ
ใช่สะดวกต่อท่านเองนะครับก็เลยอยากจะ รบกวนว่า ในอนาคตเนี่ยเชื่อถือได้ที่เราสำคัญคือเราประกัน ว่าหาย
ครับ
แต่ยังไม่พบว่าหายนะครับ
ครับ
ถ้าหายทำใหม่ให้ฟรีทั้งหมด
ครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
มาถึงช่วงปฏิทินต่างแดนของเรานะครับไปเริ่มกันที่ปฏิทินแรกกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับแต่ด้านของนายสุดเสวต เสวตโสพลครับผู้จัดการทั่วไปภาคพื้นอเมริกาบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนแล้วก็นางต้องตาภริยาได้ไปร่วมงานเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิดของนางกฤติยารักแต่งามที่ร้านไทยคิทเช่นเมืองเบอร์แบงก์โดยงานนี้ครับในด้านของนายพานุพงษ์รักแต่งามหวานใจก็ได้มีการร่วมอวยพรวันเกิดพร้อมกับเพื่อนๆในนครลอสแองเจลิสด้วยครับมาต่อกันที่ปฏิทินที่2กันบ้างนะครับไปกันที่ประเทศเวียดนามครับครั้งนี้เองทางด้านของนางสาวพันพิมลสุวรรณพงศ์กงสุลใหญ่ในนครโฮจิมินห์ครับได้ไปร่วมงานแสดงความยินดีกับบริษัทพุทธิศักดิ์คลินิกอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดและบริษัทสยามอินเตอร์เนชั่นแนลพันธมิตรธุรกิจสาขาต่างประเทศครับในโอกาสที่เปิดสาขาใหม่แห่งที่2ในนครโฮจิมินห์ของประเทศเวียดนามนั่นเองนะครับและถ้าหากว่าคุณผู้ชมเองครับมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ผ่านรายการของเราส่งเข้ามาได้ครับผ่านทางอีเมล address thaioverseas1@gmail.com และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Thailand Report คนไทยในต่างแดนของเราในวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ผมและทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย